สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Infinity Books กันอีกครั้งนะคะ ในรอบสัปดาห์นี้จะพาทุกท่านไปพบกับหนังสือที่เขียนโดยผู้เขียนชาวไทย นั่นก็คือหนังสือที่มีชื่อว่ารักในลวงนะคะจัดพิมพ์โดยสำนักพิมพ์ Salmon Books นะคะชอบเผลอจะไปพูด Salmon Podcast ด้วยเลยนะเพราะเราจัด podcast อยู่ เขียนด้วยคุณจิรัตน์ประเสริฐทรัพย์ ซึ่งก็บอกว่ามีผลงานมาหลายเล่มแล้ว แล้วก็หลายเล่มนี่จริงๆแบบ feel เข้าชิงรางวัลด้วยนะ หน้าปกเขียนว่า 10 เรื่องสั้นรักลวงหลอนสยองขวัญอ๋อมีทุกรูปแบบ ตัวรักในลวงเนี่ยนะมันเหมือนกับเป็นฟอนต์แปลกๆหน่อยรักในลวงแล้วตรงตัวงองูเนี่ยเหมือนมีเป็นน้ำหยดติ๊งติ๊งติ๊งนะอ๋อก็เหมือนแบบคงเป็นน้ำแข็งอ่ะเขียนว่ารักในลวง ปกจะเป็นสีพูดยากว่าเป็นสีแดงถ้าเรียนไม่ได้ตาบอดสีนะคิดว่ามันเป็นโซนแดงอ่ะแต่เป็นแดงแสดนะคะตัวหลังปกเขียนว่า Sex Creator ชราภาพหญิงสาวที่ลอกผิวหนังตัวเองเพื่อลืมคนรัก อดีตคนรักผู้พลัดตกลงไปในไดโนเสาร์ พนักงานโรงแรมที่ถูกวิญญาณติดตามและร่างทรงที่หายตัวไปบนฟ้า รวมเรื่องสั้นรักลวงหลอนสยองขวัญ ผลงานเรื่องใหม่ของจิรัตน์ประเสริฐทรัพย์ผู้เขียนพิพิธภัณฑ์เสียงและประวัติศาสตร์ที่เพิ่งเศร้า ต้องบอกว่าทั้งเรื่องของประวัติศาสตร์ที่เพิ่งเศร้าพิพิธภัณฑ์เสียงเนี่ยเราคิดว่าน่าจะเป็นหนังสือที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงนะคะของนักเขียน เรามาดูประวัติผู้เขียนกันนิดหน่อยกันละกันดีไหมนะคุณจิรัตน์ประเสริฐทรัพย์เนี่ยใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะจ๊ะเขียนวรรณกรรมบทความโฆษณาและบทภาพยนตร์เลิศนะเจ๋งอะ ทำงานศิลปะในบางวาระสนับสนุน แนวทางสาธารณรัฐนะคะอันนี้อยู่ในหนังสือนะจ๊ะ ผลงานที่ผ่านมาเขียนมาหลายเล่มมากๆนะคะก็มีการเมืองเรื่องเซเรียลส่วนใหญ่ก็จะเป็นที่เหลือนะจะเป็นของแซลมอนเกือบหมดจะมีเล่มเนี้ยการเมืองเรื่องเซเรียลเนี่ยจะเป็นสำนักพิมพ์เครือข่ายนักเขียนแห่งประเทศไทยนะเป็นรวมเรื่องสั้น มีเขียนเรื่องฮาวายประเทศพิพิธภัณฑ์เสียงสนไซเปรส Young and Wild นะ Us and Them บันทึกการเดินทางเขียนร่วมกับคุณไข่มุกแสงมีอานุภาพนะของแซลมอน แล้วก็ประวัติศาสตร์ที่เพิ่งเศร้านะแล้วก็นอกจากนั้นนะขออภัยลิ้นรัวละก็จะมีนิทรรศการศิลปะนะเฮ้ยเจ๋งอะ่ะเรามีความรู้สึกว่าเขา น่าจะมีอาชีพ นักเขียนนะแล้วก็คือการใช้ การเขียนได้เป็นอาชีพหลักนะชอบจังนะโอเค เรามาพูดถึงบางเรื่องก็แล้วกันนะก็ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องที่แบบ plot twist นะคะแต่ว่า จะพูดยังไงดีมันเป็นเรื่องที่เหนือจริงแล้วก็แปลกสักหน่อยนะอาจจะมีเรื่องราวของเพจสัมพันธ์บ้างนะพยายามจะพูดให้ซอฟต์นี่ถ้า18อายุไม่ถึง18นะคะควรจะพิจารณาก่อนที่จะฟังหนังสือเล่มนี้นะจ๊ะ ลอกอ่ะมาพูดถึงเรื่องลอกเอาเรื่องแรก ตามหลักการของเรานะคะเราก็จะเฉลยเป็นเพียงบางตอนก็แล้วกันเนาะ ผู้หญิงคนนี้ก็บอกว่าเฮ้ย เขาอกหักนะเขาอกหักแล้วเขาก็ตั้งคำถามว่า เราจะมีชีวิตอยู่ได้ไหมถ้าผิวหนังเราถูกลอกหมดทั้งตัวนะคะ เขาก็บอกว่าเอ้ยมันก็คือการที่เหมือนกับหนังกำพร้าเนี่ยร่อนหลุดจากตัวเรา สม่ำเสมออะอันนั้นนึกถึงแบบเรานึกถึงเวลาเราขาดที่ใครอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เธอก็ไม่ได้อะไรมากเธอก็แบบมีการไปสอบถามนะแล้วเธอก็ เหมือนอกหักอะเฮ้ยคนอกหักเขาทำพฤติกรรมหลายอย่างนะแต่ยังไม่เคยได้ยินว่าใครขูดลอกผิวหนังตัวเอง เธอก็บอกว่าการขูดลอกผิวหนังของเธอเนี่ยมันไม่ได้เจ็บนะ เธอก็นึกถึงว่าเฮ้ยมันก็มีสัตว์ตั้งหลายตัว <laughs> คือเรื่องอย่างที่บอกมันแปลกจริงทุกท่านตุ๊กแกมั่งงูมั่งนะตะขาบจักจั่นก็ลอกคราบตัวเองเป็นประจำทำไมฉันจะลอกคราบไม่ได้บ้างนะคะ ดิฉันงงมาก ก็เรียนรู้ว่าอ่ะเธออกหักเธอคบกับผู้ชายคนหนึ่งนานมากนะคะ ใช้เวลานะคะ เป็น10ปีนะคะในการที่คบ เรียกได้ว่าอายุ18นะคะแยกทางกันตอน33นะ ซึ่งผู้ชายก็ตอนแยกทางก็35นะก็เรียกว่า โหใช้เวลาแบบเท่าไหร่15ปีของชีวิตในการที่เรามีชีวิตอยู่กับคนคนหนึ่ง แล้วก็นึกไม่ออกถูกไหมเราอยู่กับคนเนี้ยแล้วจะเลิกกันยังไงนะ ในการต่อมาเอาเป็นว่าสวัสดีค่ะนะคะก็ เริ่มต้นนะ how to และอกหักและ heal นะก็จะมีการทิ้งข้าวของ ทิ้งข้าวของก่อนที่มันเกี่ยวกับผู้ชายเอาไปนะคะปล่อยให้ไหลไปลอยลงสู่ทะเลให้หายไปนะ ย้ายที่พักโอ้โหมุกถัดไป เจ็บปวดมากนะคะ แล้วก็ย้ายที่ทำงานเหตุผลเพราะว่าผู้ชายเนี่ยก็มาหาบ่อยๆนะมีอยากให้มันมาอีกซึ่งวงเล็บมันก็ไม่มานะแต่ว่ากันไว้ก่อนอันนี้นี่คิดเองนะ ก็ เลยไม่อยากที่จะ พูดยังไงดีไม่อยากจะไปยุ่งเกี่ยวอะว่าง่ายนะคะก็ ตัดสินใจนอกจากนั้นย้ายจังหวัดทุกท่าน เอากับเธอสินะคะก็ขอให้ไปไกลๆแบบฟีลอกหักเก็บตัวปิดตัวนะไปอย่างที่ที่ไม่มีคนรู้จัก เขาก็อกหักนี่มันมีอีกอย่างนะในคนวัยสมัยนี้ก็คือว่านี่ search หาค่าเฉลี่ยเวลาที่เราเจอลืมคนรัก มีใคร search แล้วช่วยบอกเดียนด้วยนะคะแต่เธอบอกว่าเธอหงุดหงิดมากเพราะว่า search แล้วก็ไม่พบข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตนะถ้าเธอรู้นะหนังสืออาจจะไม่ลงเอยแบบนี้ก็ได้นะคะโอเค ซึ่ง ทำไมต้องลอกคราบร่างของตัวเองนะ มันมีประโยคนึงที่น่าสนใจเพราะเธอก็พูดคำว่าเส้นผมที่เขาเคยสัมผัส ริมฝีปากที่เขาจุมพิษนะคะ ผิวกายทั้งหมดล้วนมีความทรงจำเกี่ยวกับมันนะคะในเรื่องเขียนว่าเขาแต่เราเรียกว่ามันเธอก็ขูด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 ลอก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 นะคะ เอาเป็นว่า เธอก็สามารถลอกคราบร่างกายได้สำเร็จนะ แล้วก็ฟังดูแล้วเนี่ย เหมือนกับว่าเอ๊ะเป็นไปได้ไหมนี่ตั้งคำถามเธอจะพบรักใหม่อีกครั้ง พบรักใหม่อีกครั้งและพอเธอพบรักใหม่อีกครั้งและถ้าเธออกหักอีกครั้งเธอจะลอกตัวเองอีกหรือไม่นี่ต้องติดตามดูเป็นไงคะตอนแรกก็เปรี้ยวแล้วนะ ถัดไป นี่ถ้าเป็นผู้ชายที่อายุ30แล้วยังไม่มีบ้านชีวิตก็ไม่ต้องทำอะไรกินแล้วนะคะ อันนี้คือเป็นประโยค ขั้นต้นนะก็ต้องบอกว่าผู้ชายเนี่ยเหมือนแต่งงานกับผู้หญิงที่แบบ feel มีฐานะและผู้ชายเนี่ยก็เหมือน feel นะแบบอาจจะไม่ได้ร่ำรวยเท่าฝ่ายหญิงเอาว่าขั้นถ้าเทียบกันอาจจะอยู่ในขั้นลำบากเลยก็ว่าได้นะ ทีนี้ผู้ชายก็บอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยคือคนเราเนะเมื่อแบบผู้หญิงมัน อยู่ใน feel แบบรวยกว่าเนี่ยเขาก็ไม่อยากที่จะให้ แบบแม่ยายอะไรเงี้ยต้องมาดูถูกเขานะดังนั้นเขาก็ต้องเอาแหละเก็บตังค์ซื้ออะไรสักอย่างให้เป็นของตัวเองจนได้นะในที่สุดแล้วก็เลย ซื้อคอนโดนะซึ่งคอนโดนี้อาจจะไม่ใช่คอนโดใหม่แต่อย่างน้อยก็รู้สึกว่าเอาครอบครัวมาอยู่เนี่ยก็ดีเหมือนกันนะถึงแม้ว่ามันจะเป็นอะไรที่เกินตัวแต่ไม่เป็นไรนะเพื่อหน้าตาและ ภรรยาเขาต้องอยู่ได้ เนี่ย ลูกเขาก็ต้องอยู่ได้นะคะแม่ยายจะได้ไม่ต้องว่าต่อไปเอาง่ายๆซื้อเพื่อ ลดปมอะไรบางอย่างของตัวเองซื้อเพื่อคิดว่าอยากได้เปล่าไม่รู้นะแต่ก็ไม่อยากให้ใครมาดูถูกนะ especially แม่ยายนะ ปรากฏว่า เขาก็เหมือนเล่าไปเล่ามาเนี่ยนะมันก็จะมีเรื่องราวของคนอีกคนหนึ่ง ซึ่งน่าจะเป็นเพื่อนบ้านที่มาบ่นว่า เอ๊ะทำไมมันเสียงดังนะห้องเนี้ยเสียงดัง ซึ่งก็เดาว่าเป็นห้องของ ผู้ชายครอบครัวนี้นะซึ่งมีลูก ผู้หญิงก็บอกว้ายคือหนังสือเล่มนี้มันพูดถึงสภาวะโควิด -19 ด้วยนะ ผู้หญิงก็แบบว้ายหงุดหงิดจริงเว้ยนะคะ มีเนี่ยเนี่ยได้ยินเสียงกระทืบเท้านะคะช่วยเบาเสียงลงหน่อยนะคะ ก็ผู้ชายก็แบบ หงุดหงิดนะแต่ก็มีลูกวัย6 ขวบ ก็ลูกอาจจะแบบกระโดดอะไรอย่างงี้นะในขณะที่ผู้หญิงซึ่งเป็น เราเพื่อนร่วมคอนโดที่ได้ยินได้รับผลกระทบที่บอกเสียงดังก็แบบ หล่อนก็อกหักเขาบอกว่า ไม่กี่วันก่อนหน้าเนี่ยเขายังเป็นทุกอย่างในชีวิตอยู่เลยอะไรเงี้ยแล้วพอแบบผู้ชายมันทิ้งฉันไปอะไรเงี้ยเนาะ ก็ เธอก็แบบอ้าวตายละนะคะฉันจะอยู่ยังไงก็หงุดหงิดงุนง่านนะและยังจะมาอยู่คอนโดก็ได้ยินเสียงจากไอ้ห้องเวรนี่อีกนะคะ เธอก็โวยวายโวยวายนะคะในที่สุด เหมือนกับมันก็เป็นเพื่อนบ้าน feel ด่าทอกันนะแต่ก็โหทั้งหมดทั้งมวลเล่ามาทั้งหมดทุกท่านใบ้ไม่ได้เลยอะเพราะใบ้แล้วมันคือเฉลยทันทีนะ เราก็จะพบกับเรื่องราวอันน่าสะพรึงกลัวระหว่างสอง คอนโดที่อยู่และได้รับผลกระทบต่อกันในช่วงโควิด -19 แต่สุดท้ายนะผู้หญิงซึ่งเป็นคนที่ได้ยินเสียงและรำคาญก็แบบ บ่นว่าโอ๊ยพูดไม่สุภาพอะ ฉันเกลียดไวรัสที่มันระบาดอยู่ตอนนี้จริงๆแต่มันมีประโยคก่อนหน้านี้นะคือเหมือนว่าเธอก็ไม่อยากอยู่คอนโดเนี้ยนะแต่ว่าเธอก็ทำอะไรไม่ได้ อกหักก็ต้องถูกกักตัวอยู่ในนี้อีกนะหงุดหงิดเป็นที่สุด งอนนะ โอเค คือจริงๆแล้วเนี่ยมันมีหลากหลายเรื่องเนาะอ่ะเดี๋ยวขอแบบว่าตอนแรกว่าจะแบบใบ้แค่2เรื่องนี้ดีไหมนะพูดถึงเรื่องของอดีตคนรักผู้พลัดตกลงไปในไดโนเสาร์ด้วยว่ะ <laughs> นี่คือมันก็พูดถึงเรื่องราวความสัมพันธ์นะ ก็คือคนรักกันนะคะและเอ๊ะเราอยู่ในสถานะแบบสมมติ งอนๆเลิกกันนู่นนี่นั่นอยากโทรไปหาทำไมเธอหายไปสับสนงงสถานการณ์เราอยู่ตรงไหนนะ อันนี้เหมือนเฉลยแล้วนะก็คือว่า คนรักเนี่ยก็เลยพยายามที่จะโทรหาติดต่อเฮ้ยเราคุยกันอยู่หายไปไหน เฮ้ยแบบนึกออกไหมความสัมพันธ์ที่มันดีๆหรือดีบ้างไม่ดีบ้างหรือความสัมพันธ์ใดก็ตามเนี่ยถ้าวันหนึ่งคู่ที่เรากำลังคุยอยู่เนี่ย หายไปเลยทุกท่าน ติดต่อไม่ได้เลยนะ เราก็จะแบบตั้งคำถามวนๆกับตัวเองว่าเราผิดอะไรผิดตรงไหนและทำไมเขาถึง หายไปนะคะ มันก็มีคำเฉลยอยู่ในนี้ซึ่งใบ้แค่นี้พอ อดีตคนรักผู้พลัดตกลงไปในไดโนเสาร์ เหมือนถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเราคิดว่าน่าจะได้รับแรงบันดาลใจมาหรือเปล่านะมันเคยมีเคสที่คนตายในไดโนเสาร์จริงๆอ่ะกล่าวก็คือว่า เหมือนคง แบบเข้าไปคือนึกถึงไดโนเสาร์ที่เป็นปูนอะอะไรทุกท่านนึกออกไหมรูปจำลองไดโนเสาร์อะ ไปทำมีท่าไหนไม่รู้ ก็คือไป ตกตายในท่าแบบคว่ำลงไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะเรียกตะโกนเรียกเนี่ยมันก็ไม่มีใครได้ยินนะเพราะว่ามันก็อาจจะเป็นฐานที่ค่อนข้างใหญ่หรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยสุดท้ายเลยคนที่อยู่ในนั้นนานๆเนี่ยนะก็แบบถ้าเราเดาก็อาจจะตัวแห้งตายไปแบบไม่มีอาหารกิน แล้วมันก็เหนื่อยและการที่อยู่ในท่าคว่ำเนี่ย มันก็ ไม่เหมาะกับคนอยู่ดีอะนะในการที่อยู่ท่านั้นเพราะเอาจริงมีคนติดเขาติดอะไรที่แบบอยู่ท่าคว่ำก็มีการเสียชีวิตได้นะคะโอเคในเรื่องนี้มันก็มีพูดถึงการเมืองอยู่บ้างนะคือมันพูดตั้งแต่เรื่อง1984ของ George Orwell นะคะก็คือหนังสือเล่มหนึ่งซึ่งดังมากๆแล้วเราไม่แน่ใจว่าเราเคยรีวิวไปยังแต่ว่าเราชอบหนังสือเล่มนี้นะก็พูดถึงพี่เบิ้มนะ I'm watching you เล่าคร่าวๆเผื่อท่านสนใจไปยืมต่อเป็นหนังสือคลาสสิก George Orwell นี่เขียนสนุกทุกเล่มให้ตายเถอะพับผ่านะคะ โอเค ก็เกี่ยวกับเรื่องการเมืองนิดนึงนะคะแล้วก็ มีเรื่องแปลกๆเช่นเล่าถึงพนักงานโรงแรมนะแล้วเขาก็พยายามพูดกฎของโรงแรมเช่น กฎควรเรียนรู้สำนักพนักงานโรงแรมข้อที่1พนักงานต้องศึกษาประวัติความเป็นมาของโรงแรมนะ กฎข้อถัดไปนะพนักงานกะกลางคืนไม่ควรทักสิ่งที่มองไม่เห็นยามวิกาลโอ้เริ่มหลอนแล้วค่ะ ข้อ3พนักงานนะห้ามนะคะดื่มเครื่องดื่มมึนเมาอันนี้โอเคนะก็จะมีกฎไปเรื่อยๆในขณะที่มีกฎเนี่ยมันก็จะเล่าถึงสถานการณ์ของ ชายคนหนึ่งซึ่งเป็นพนักงานโรงแรมซึ่งอาจจะถูกขอให้กระทำบางอย่างซึ่งอยู่ภายใต้กฎข้อห้ามทั้งสิ้นนะจ๊ะนะมีกฎอีกข้อหนึ่งไม่อนุญาตให้พนักงานทำงานเสริมในเวลาทำงานปรากฏว่าเขา เบรกแทบจะทุกข้อเลยบางเนี่ยนะพนักงานต้องปฏิบัติหน้าที่อย่างซื่อสัตย์อันนี้ก็ตั้งคำถาม ห้ามพนักงานมีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับแขกอันนี้ทุกท่านเริ่มแล้วนะ แล้วก็กฎข้อ7นะคะเวลาเข้างานและเลิกงานต้องเข้าออกโดยใช้ประตูสำหรับพนักงานนะก็ ในเรื่องเนี่ยมันมี keyword คำว่าประตูนะซึ่งว่าน่าสนใจก็ เอาเป็นว่า เขาก็ไปมาเนี่ยไปเจอลูกค้าซึ่งประกอบอาชีพที่ไม่น่าจะถูกต้องในประเทศไทยนะแต่ว่าลูกค้าเนี่ย เหมือนกับชวนเข้ามาทำอะไรบางอย่างที่มันไม่ถูกต้องทางกฎหมายนะแต่มันมีเรื่องความสัมพันธ์ทางเพศนะพยายามจะหลีกเลี่ยงพูดคำว่าทางเพศนะเดี๋ยวแบบว่ารู้สึก18บวกนะจ๊ะความสัมพันธ์ทางเพศเข้ามาเกี่ยวข้องนะคำถามคือจะรับงานหรือเปล่าแต่มันมีคำตอบในตัวเลยว่าเอ๊ะถ้าเขาแบบว่าละเมิดกฎแทบทุกข้อแปลว่าเขารับงานแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อพนักงานในโรงแรมมารับงานเองนะคะเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ทางเพศนะคะและมันจะจบอย่างไรก็ไปติดตามกันเอาล่ะทุกท่านใบ้ได้แค่นี้พอกับหนังสือเล่มนี้เพราะว่ามันเป็นเรื่องสั้นจริงๆคือถ้าพูดเยอะมันจะเฉลยหมดนะกับเรื่องรักในลวงนะคะของสำนักพิมพ์ Salmon นะ คือเราต้องบอกว่า Salmon Books เนี่ย เขาก็จะมีลายเซ็นของนักเขียนในการเขียนเนาะคุณจิรัตน์ประเสริฐทรัพย์เนี่ยเขียนหนังสือแล้วอย่างที่บอกเหมือนเข้าๆร่วมๆราวๆแบบจะได้รางวัลมาหลายเล่มนะคะดังนั้นเราก็เลยคิดว่าอ่ะ ท่านลองหลายๆท่านอาจจะแบบมันมีนะบางคนถนัดอ่านเฉพาะวรรณกรรมแปลแต่เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยท่านลองมาอ่านของคุณจิรัตน์ดูนะสำหรับเราวันหนึ่งเขาต้องได้รางวัลอะไรที่ยิ่งใหญ่นะเราคิดว่าถ้าเป็นสายรางวัลนะคะ แล้วก็เป็นคนหนึ่งที่เราเข้าใจว่าหาตัวจับได้ยากในการให้สัมภาษณ์เข้าใจว่าเช่นนี้นะเข้าใจว่านะผิดถูกประการใดต้องเมาส์กันอีกทีอ่ะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะยังไงก็ฝากรักในหลวงไว้ในอ้อมใจทุกท่านด้วยสวัสดีค่ะ